สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนนะคะ รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ รวมไปถึงการเสริมสร้างความเข้าใจในหน้าที่แล้วก็บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญ ภายใต้ 3 หลักด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหลักนิติธรรม การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย แล้วก็สิทธิมนุษยชน ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะคะ คือบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่อการคุ้มครองสิทธิแล้วก็เสรีภาพของประชาชนค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น ถือว่าเป็นองค์กรอิสระที่มีความสำคัญ ในการที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เราจะมารู้จักกับหน้าที่แล้วก็บทบาทของหน่วยงานนี้ โดยเฉพาะประชาชนเองจะใช้ช่องทางนี้ในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านสมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คือพอพูดถึงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งของประชาชนนะคะ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะทราบถึงหน้าที่แล้วก็อำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นหนึ่งใน5องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน และก็ถูกออกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยออกแบบให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ ที่มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ของหน่วยงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไปก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน นี่ก็จะเป็นหน้าที่หลักที่สำคัญครับ
นะคะนะอย่างที่เราทราบกันเนี่ยนะคะคืออะไรก็ตามที่เป็นกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญ หรือว่าในเรื่องของสิทธิของพี่น้องประชาชนที่ถูกละเมิด2เรื่องนี้เนี่ย เราสามารถจะใช้กลไกของผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้ใช่ไหมคะ
ครับในส่วนของ หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการแก้ไขความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของพี่น้องประชาชนเนี่ย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะ จำแนกได้เป็น3ด้าน
อืม
ด้านแรกเนี่ยก็จะเป็นในกรณีการปฏิบัติ ยังไม่ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด5หน้าที่ของรัฐ โดยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยในหมวดที่5หน้าที่ของรัฐเนี่ย ได้กำหนด ไว้ ว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่พึงต้องจัดให้มีบริการกับพี่น้องประชาชนในขั้นพื้นฐานในเบื้องต้นเนี่ยประมาณ 11-12 เรื่อง เช่นเรื่องของการ รักษาความมั่นคงของประเทศ ความสงบเรียบร้อยของประชาชน การบังคับใช้กฎหมาย ในเรื่องของการจัดการศึกษา เรื่องของการสาธารณสุข เรื่องของการจัดให้มีสาธารณูปโภค เรื่องของ สิ่งแวดล้อม เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องข้อมูลข่าวสารสาธารณะ
อืม
เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นต้น แล้วก็กำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดูว่ามีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดยังปฏิบัติไม่ถูกต้องครบถ้วน
อืม
ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยกรณีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนในหน้าที่ของรัฐที่กำหนดไว้เนี่ย มีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ให้มี คำสั่งให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญแต่มีเงื่อนไขว่าต้องปฏิบัติ
ค่ะ
ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในเบื้องต้นซะก่อนก็คือว่า พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
อืม
จากการยังไม่ได้รับบริการหรือว่ากระทบสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องไปแจ้งให้หน่วยงานจัดให้มีบริการ
อืม
ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เนี่ยขั้นพื้นฐาน นะครับ ภายใน 90 วัน ถ้า 90 วันแล้วเนี่ยหน่วยงานยังไม่ดำเนินการให้ ก็มีสิทธิ์โต้แย้งอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทำอีกภายใน 30 วัน นะถ้าโต้แย้งไปแล้วก็ยังไม่ดำเนินการให้อีกเนี่ย ก็ให้มายื่นคำร้อง ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแล้ว ก็จะ ทำเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อสั่งการให้หน่วยงานปฏิบัติ
อืม
นะครับคราวนี้ก็จะมีอยู่ว่า กรณี ข้อสั่งการของรัฐมนตรีเนี่ยถ้าผู้ร้องเนี่ยผู้ถูกกระทบสิทธิ์เนี่ยเห็นว่ามันยังไม่ถูกต้อง
อืม
ยังไม่ครบถ้วน ตามสิทธิที่จะพึงมีได้ของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
คราวนี้แหละครับก็ ประชาชน ยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เพื่อที่จะให้มีคำพิพากษา มีคำวินิจฉัยให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วน
ค่ะ
อันนี้ก็ในประเด็นนี้ก็ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเป็นกระบวนการ เบื้องต้น
เป็นเหมือนกลั่นกรองก่อนในเบื้องต้นค่ะ
การกรอง ครับ เพื่อที่จะให้ฝ่ายบริหารจัดให้มีก่อน
อืม
ถ้าฝ่ายบริหารไม่จัดให้มีคราวนี้ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนละที่จะร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งฝ่ายบริหาร
อืม
นะครับนั่นก็จะเป็นหน้าที่ประการแรกที่เกี่ยวพันกับศาล หน้าที่ประการที่2ก็เป็นเรื่องของ กฎหมายกำหนดไว้ว่าใน การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินถ้าไปพบว่ามันมีบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดเนี่ยที่ไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญก็ให้สิทธิ์
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินในการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีการพิจารณา ว่ากฎหมายนั้นขัดหรือแย้งไหมถ้าขัดหรือแย้งก็ให้มีการแก้ไข หน้าที่ประการที่3ที่เกี่ยวข้องก็เป็นหน้าที่เกี่ยวกับกรณีประชาชนถูกละเมิดสิทธิ
ค่ะ อืม
หรือเสรีภาพตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรา 213 ได้บัญญัติไว้ว่า บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ ที่รัฐธรรมนูญได้คุ้มครองไว้เนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่มีเงื่อนไขว่า จะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเสียก่อน
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าก่อนที่จะไปยื่น ว่าเขาถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญกำหนดว่าบุคคลนั้นน่ะต้องมายื่นเรื่องที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินเสียก่อน
อืมอืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะดูนะครับกรณีที่เข้าหลักเกณฑ์เข้าเงื่อนไข ก็จะรับไว้
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าเงื่อนไขก็จะแจ้ง
อืม
ไม่รับเรื่องนะแจ้งให้ผู้ร้องได้ทราบแต่กรณีที่เข้าหลักเกณฑ์เข้าเงื่อนไขเนี่ย
อืม
ก็จะมีการให้เจ้าหน้าที่มอบหมายเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ แสวงหาข้อเท็จจริงดูข้อกฎหมาย และก็เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินในกรณีบุคคลถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่จะ
อืม ค่ะ
ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน3ท่านเนี่ยต้องพิจารณาร่วมกันเพื่อความรอบคอบเพราะเป็นเรื่องสำคัญ
อื ม ค่ะ
พิจารณาร่วมกันกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็น พิจารณาร่วมกันแล้วเนี่ยเห็นว่าเรื่องร้องประเด็นเรื่องร้องเรียนนั้นเนี่ยยังไม่เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ไม่สมควรที่จะส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็จะ มีคำวินิจฉัยแล้วก็แจ้งผู้ร้องทราบ
อืม
นะครับ
อืม
หรือ กรณีที่เห็นว่า มี ข้อเท็จจริง มีประเด็นที่สอดคล้องว่าขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะ ทำคำร้อง ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ว่ากรณีที่ศาลที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าไม่ควรส่งเนี่ยนะครับ ถ้าเขาผู้ร้องเนี่ยเห็นว่า ยังยืนยันที่ว่าจะต้องสมควรจะส่งเนี่ย
ค่ะ
ในการพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินในการรับเรื่องลักษณะนี้ผมลืมกราบเรียนไปว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน60วัน
มีกรอบเวลาอยู่ด้วยค่ะ
มีกรอบเวลานับจากได้รับเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าหลัง60วันเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาไม่แล้วเสร็จหรือไม่ส่งเรื่อง กฎหมายก็ให้อำนาจ
ประชาชน
ประชาชน ร้อง
ค่ะ
ยื่นเรื่องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับ ศาลรัฐธรรมนูญใน3ประเด็น
อยากให้ท่านสมศักดิ์ลองยกตัวอย่างอย่างเคสเรื่องของการที่มีกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ผ่านมามีกรณีไหนยังไงบ้างคะ
ครับตัวอย่างที่เราผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ได้เสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย กรณี บทบัญญัติแห่งกฎหมายเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ยกตัวอย่างก็คือเป็นกรณีของพระราชบัญญัติ คำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพ.ศ.
ค่ะ
2554 ในพระราชบัญญัติคำสั่งเรียก ของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาปี 54 เนี่ยได้ให้อำนาจกรรมาธิการในการออกคำสั่งเรียกบุคคลหรือหน่วยงาน มาชี้แจงหรือส่งเอกสาร และก็ ให้อำนาจในการ ออก บทลงโทษกำหนดบทลงโทษทางอาญาถ้าไม่มาจะต้อง
ค่ะ
โดนคดี โทษทางอาญาอย่างนั้น นะซึ่งในการออกพระราชบัญญัติ คำสั่งเรียก
ค่ะ
ของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนและวุฒิสภาปี 54 เนี่ยก็มีฐานมาจากเมื่อรัฐธรรมนูญปี
คือตอนนั้น
2550 ได้ให้อำนาจไว้
เรายึดเอาตอนรัฐธรรมนูญปี 50ให้ทำได้
50 ให้ทำได้ให้มีอำนาจออกคำสั่งเรียกว่าออกคำสั่งเรียก
ค่ะ
นะครับแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปี 60 เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจนั้นให้เพียงแต่ มีสิทธิ์เรียกไม่ได้เป็นคำสั่งและก็ไม่ได้มีบทลงโทษไว้
ค่ะ คือถ้าไม่มาก็ไม่สามารถจะไปดำเนินการอะไรได้
กับเจ้าหน้าที่ที่แจ้งแต่ก็มีกระบวนการในทาง
ค่ะ
บริหารในทางนิติบัญญัติก็คือต้องไปให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขาชี้แจง
ถ้าหัวมันขัดละระหว่างรัฐธรรมนูญ60 กับพรบนี้ค่ะ
ขัดเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้ให้อำนาจในการออกคำสั่งเรียกและก็ไม่ได้ให้อำนาจในการกำหนดบทลงโทษทางอาญาเพราะฉะนั้นก็เลย เราก็เลยเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นพ้องต้องด้วยว่าพรบ คำสั่งเรียก ของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาปี 2554 เนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญก็ต้องมีการแก้ไข
ซึ่งอันนี้เรื่องนี้ก็ได้ข้อสรุปไปแล้วด้วยนะคะ
ได้ข้อสรุปไปแล้วครับ
ก็คือให้ยึดเอาตามรัฐธรรมนูญปี 60 ดังนั้นเท่ากับว่าวันนี้เองเนี่ยคณะกรรมาธิการทั้งในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
ครับครับ
เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาได้แต่ไม่มีอำนาจในการที่จะไปบทลงโทษถ้าหากไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่
เรียกได้ ฮะ ครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนราชการก็ให้ความร่วมมือแล้วครับนะครับ
ค่ะ นะคะหรืออย่างในเรื่องของสิทธิของประชาชนล่ะคะที่ผ่านมามีเคสไหนบ้าง
ครับ ในกรณีที่ พี่น้องประชาชนถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ก็จะมีตัวอย่าง ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมันเป็นกรณีหนึ่งก็คือกรณีของโฮปเวล
ค่ะ
คงพอจำกันได้นะครับเมื่อประมาณ 2530 กว่า 32 33 เนี่ย
เป็นคดีมหากาพย์เลยค่ะ
เป็น มีการทำสัญญานะครับ ระหว่างกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยกับบริษัทโฮปเวลในการที่จะสร้างทางรถไฟลอยฟ้าเพื่อลดการแออัดจราจรเรื่องอะไรเนี่ยนะครับแต่ประเด็นปัญหามันก็เกิดขึ้นว่าพอทำไปทำไป
ค่ะ
การก่อสร้างของบริษัทผู้ที่ได้รับสัญญาเนี่ย ล่าช้า และก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะแล้วเสร็จ ทางกระทรวงคมนาคม และก็ การรถไฟของไทยก็เลย บอกเลิกสัญญา ซึ่งในสัญญาที่ทำกันตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็จะมีกำหนดไว้ว่ากรณีมีข้อขัดแย้ง นะฮะว่าจะเลิกไม่เลิกเลิกแล้วจ่ายค่าชดเชยเท่าไหร่กันอย่างไร ก็ให้มีการตั้งอนุญาโตตุลาการโดยคู่กรณีสองฝ่ายเสนอผู้แทนมาคู่กรณีที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยต้องยื่นคัดค้านนะกรณีนี้เนี่ยก็ อนุญาโตตุลาการอาจจะบอกว่ายกเลิกสัญญาแล้วนะ แต่คู่กรณีเนี่ยไม่ได้ไปยื่นภายในกำหนดพอดีมันเป็นรอยต่อ ว่า ในคดีพิพาทลักษณะนี้เดิมเป็นคดีพิพาททางแพ่งใช้ บทบังคับกฎหมายทางแพ่งการนับอายุความนะแต่ช่วงรอยต่อก็คือเมื่อปี 2500 ประมาณ 242 43 มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นเป็นคดีลักษณะนี้ระหว่างรัฐกับเอกชน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคดีทางปกครองก็ต้องนำเข้าสู่ศาลปกครอง ก็มีประเด็นว่าอายุ ความในการฟ้องคดีเนี่ยจะนับอย่างไร ในมติที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ได้กำหนด วิธีการนับอายุความฟ้องร้องเนี่ย1 ปีให้นับจากวันที่ ก่อตั้งศาลปกครอง แต่ ในการ มีการตีความว่าไอ้มติของ ที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดที่จะออกมาบังคับใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นระเบียบ ที่จะออกมาบังคับใช้ โดยกฎหมายเนี่ยไอ้ระเบียบลักษณะนี้เนี่ยจะต้องทำขั้นตอนอยู่2กระบวนการ 1 ต้องมีการนำมติเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ต้องนำมติเนี้ยไปขอ การรับรองต้องได้รับการรับรองจากสภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่ได้มีการทำ2ขั้นตอนนี้เนี่ยขั้นตอนมันก็เลยไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมติก็เลยไม่สมบูรณ์ ทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ นำเสนอประเด็นนี้แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นพ้องต้องกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มา ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือก็จะทำให้ ศาลให้กระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถรื้อฟื้นคดีนี้ กลับไปยังศาลปกครองอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่ท่านสมศักดิ์กล่าวนะคะว่าคือเริ่มต้นเนี่ยนะคะเมื่อประชาชนก็ดีนะคะมายื่นเรื่องก็จะมีขั้นตอนนะคะอยากจะให้อธิบายขั้นตอนภายในของเราตั้งแต่รับไม่รับถ้าไม่รับแล้วจะต้องยังไงโดยสรุปวิธีการของเราในการดำเนินการค่ะ
ครับสำหรับ ขั้นตอน ในการ ดำเนินการของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการรับเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวกับ กฎหมายบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดเนี่ยขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือว่าบุคคลถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ขั้นตอนการปฏิบัติของเราเนี่ยก็คือ1จะต้องมีการมายื่นเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
มีการมายื่นร้องเรียนที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับผ่านช่องทางต่างๆเดี๋ยวจะได้นำเรียน เสร็จแล้วก็จะมีหน่วย รับเรื่องร้องเรียนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยรับเรื่อง แล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้น และก็นำเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ ถ้าพิจารณาแล้วเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ก็รับ ถ้าพิจารณาแล้วไม่เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ก็จะไม่รับเรื่องและก็แจ้งให้ผู้ร้อง ทราบเหตุผลด้วยว่าไม่รับแต่กรณีที่เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์รับเนี่ยก็จะมีกระบวนการต่อไปก็คือ ก็จะมอบให้เจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยได้ รวบรวมข้อเท็จจริงแสวงหาข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมาย เพื่อนำเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้มีคำวินิจฉัย
อืม
ในกรณี เรื่องที่จะต้องส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ในประเด็นของบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือว่าบุคคลถูก ละเมิดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้เนี่ย กฎหมายกำหนดว่า ผู้ตรวจการแผ่นดิน3ท่านต้องพิจารณาร่วมกันเพื่อความรอบคอบ นะครับ กรณีการพิจารณาร่วมกันของผู้ตรวจการแผ่นดิน3ท่านเนี่ย กรณีที่ เห็นว่าเรื่องนั้นเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ข้อกฎหมายสมควรส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ก็จะทำคำร้อง ยื่นเรื่องส่ง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่กรณีที่เห็นว่า เรื่องนั้นเนี่ยไม่คำร้องนะไม่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข ก็จะมีคำวินิจฉัยไม่รับเรื่อง
ค่ะ
ไม่รับเรื่อง ไม่ใช่ไม่รับเรื่องไม่ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่
อืม
ในประเด็นเนี้ยมันมีเงื่อนเวลา กฎหมายกำหนดไว้ว่า กรณีที่มีผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนเรื่องถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้เนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ
อืม
ภายใน60วัน
ค่ะ
ภายใน60วันนะครับแล้วก็ ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณาไม่แล้วเสร็จภายใน60วันหรือพิจารณาแล้ว เห็นควรว่าไม่เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็ไม่ได้ปิดโอกาส หลังจากนี้
อืม
ผู้ร้องเรียนที่ว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพสามารถยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง
ค่ะและ
ก็ไม่ได้เป็นการไม่ได้ตัดสิทธิพี่น้องประชาชน
ค่ะ ที่สำคัญในกรณีไม่รับหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหน้าที่ในการที่จะแจ้งคำวินิจฉัยให้ประชาชนทราบด้วยใช่ไหมคะอืม
พร้อมเหตุผล ข้อกฎหมายไม่รับเพราะ ไม่เข้าข้อกฎหมายข้อนี้
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างช่องทางที่ประชาชนเขาจะมายื่นกับผู้ตรวจการแผ่นดินได้เขาทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ ครับคราวนี้รู้ขั้นตอนรู้กระบวนการแล้วนะฮะคราวนี้มาดูช่องทาง
อืม ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่ามันมีกฎหมายบทบัญญัติแห่งกฎหมายใด ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
หรือว่ามีประเด็นใดที่พี่น้องประชาชนเห็นว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จะต้องมายื่นเรื่องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยสามารถทำได้หลายช่องทางครับ
อืม
ช่องทางแรกเลยเนี่ยก็ผ่านทางโทรศัพท์สายด่วน1676โทรฟรีทั่วประเทศ
อืม
1676นี่จะสะดวกมากนะครับ จะมีในเวลาราชการเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่รับสาย และให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ
อืม
ให้ตอบข้อหารือได้
อืม
แล้วก็ถ้า และจะอาจจะยื่นเรื่องร้องเรียนผ่าน
อืม
ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นนอกเวลาราชการ
อืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้
ค่ะ
จะมีการบันทึกเสียงไว้พอเปิดทำการมาก็เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไป
อืม
ก็คือช่องทางการร้องเรียนอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินช่องทางแรกก็โทรศัพท์สายด่วน1676ช่องทางที่2ก็ผ่านทางอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
นะครับอินเทอร์เน็ต www.ombudsman.go.th หรือ www. ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
หรือ สำนักงานผู้ตรวจการ .com
ค่ะ
นะ แล้วก็ ผ่านทาง mobile application
อืม
โดยการ เพิ่มแอปพลิเคชันของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไปในเครื่องมือถือ
ค่ะ
และก็ ในแอปผู้ตรวจการแผ่นดินมันก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกข้อความข้อร้องเรียน
อื ม ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็นช่องทางที่3อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของทางไปรษณีย์
อื
ทางไปรษณีย์ก็
ม
จะส่งมาที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร แล้วก็ ประการที่4ก็ สามารถไปยื่นเรื่องร้องเรียนได้ด้วยตนเอง นะครับที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินชั้น 5 อาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
และก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ผ่านทางเครือข่ายของผู้ตรวจการแผ่นดิน ขณะนี้เนี่ยทางผู้ตรวจการแผ่นดินไปทำความร่วมมือ อยู่ระหว่างทำความร่วมมือภายในปี 65เนี่ย
ค่ะ
จะสามารถผ่านช่องทางความร่วมมือทางเครือข่ายผู้ตรวจการแผ่นดินก็คือ พี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถยื่นร้องเรียน ไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ
อืม
ซึ่งมีอยู่ทุกอำเภอทั่วประเทศ
อยู่ทุกจังหวัดเลยค่ะ
และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศและ
อืม ค่ะ
ผ่าน สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ
อืม
และช่วยเหลือทางกฎหมายนะ และบังคับคดีจังหวัด ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดเช่นเดียวกัน
อืม โอ้คือเรียกว่าช่องทางเนี่ยคือเยอะมากที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
ครับ ครับ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ครับที่ท่านสะดวกครับ
ช่องทางไหนก็ได้ ค่ะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาผ่านช่องทางไหนเยอะสุดคะ
ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น
อืม
ทางไปรษณีย์แปลกไหมครับขออนุญาตได้เรียน
เออเออ ค่ะ
หลายท่านบอกเอ๊ะมันยุค 4.0แล้วเนี่ย
เออ
ทำไมสัดส่วนทางไปรษณีย์ยังเยอะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ทาง mobile application ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
เหตุที่พี่น้องประชาชนเนี่ยยังยื่นเรื่องร้องเรียนผ่านทางไปรษณีย์ทางจดหมายนี่เยอะเพราะว่า เขาเรื่องร้องเรียนน่ะเรื่องบอกเล่ามันเยอะ
มันเยอะเขียนเออ
เขียนแล้วก็
ค่ะ
หลายกรณีมันมีเอกสารประกอบ
อา
ส่งยากใช่ไหมฮะและเขามีเรื่องจะบอกจะเล่ามันเยอะ
อืม อืม
ก็เลยยังใช้ช่องทางนี้
ค่ะ
แต่ก็สำหรับกรณีที่ไม่เรื่องร้องเรียนไม่สลับซับซ้อนเอกสารหลักฐานประกอบไม่มากอะไรนะก็เริ่มมาแนวโน้มเพิ่มขึ้นในเรื่องของทางอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอืม
ทาง ทางครับทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ หนูถามแทนใจพี่น้องประชาชนเรื่องที่เขาส่งมาเขาจะมีความมั่นใจได้ยังไงคะว่าทุกเรื่องเนี่ยรับไม่รับยังไงผ่านตาผู้ตรวจการแน่นอนอืม
ก็เพิ่มขึ้น ครับ ทุกเรื่องนี้ต้องรับเรื่องนะครับรับเรื่องแต่ก็จะมีการวินิจฉัยว่า
ค่ะ อืม
มันเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะรับไหมนะครับ
อืม
เรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน จะไม่รับหรือว่า
ค่ะ
ไม่รับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องที่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน
อืม
นะ ไม่มีข้อมูลและก็ติดต่อกลับ
อา
ขอข้อมูลเพิ่มเติมไม่ได้ผู้ร้องเรียนไม่ได้ให้ที่อยู่ให้อะไรไว้
ค่ะ อืม
หรือเป็นเรื่องร้องเรียนที่มันไป ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ตรวจแต่เป็นหน้าที่ขององค์กร เช่น เรื่องร้องเรียนว่ามีการทุจริตการใช้จ่ายงบประมาณอาจจะต้องไปร้องปปช.
คือผิดช่องมาผิดช่อง <chuckles> ค่ะ
ผิดช่อง ร้องเรื่องกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไปเข้าข้างผู้สมัครเบอร์ใดเบอร์หนึ่งอันนี้ต้องไปที่กกต.อย่างเงี้ยคือร้องผิดช่อง
อืม เออ อันนั้นก็ต้องไปกกต อา ค่ะ
แต่ถ้าร้องผิดช่องมาอย่างเงี้ยก็ไม่เสียเปล่าซะทีเดียวนะครับ
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานผู้ตรวจการก็จะรับเรื่องแล้วก็ส่งต่อไปให้
ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่ถูกต้องที่เขาจะต้องดูแลเรื่องนั้น
ต้อง ใช่แล้วก็จะแจ้งไปว่าแล้วถ้าจะตามเรื่องไปตามที่หน่วยงานนั้นแล้วลักษณะอย่างเงี้ยครับก็จะมีบางกรณีที
ค่ะ อืม เออ ค่ะ อืม่
เราไม่ได้รับเพราะมันสุดวิสัยที่จะทำได้
ค่ะ อืมอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้สิทธิหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเขาจะได้รับการดูแลปกป้องไหมค่ะ
โอ้ครับ ครับครับ ในการยื่นร้องเรียน
อืม
ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
อืม
ขออนุญาต ประเด็นนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับที่กรุณายกประเด็นนี้สิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมก็คือว่าการร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินประการแรกเลยนะครับ
อืม อืม
ขอให้ระบุชื่อที่อยู่ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
อืม
ถ้ามี ที่ชัดเจน เหตุที่ต้องให้ระบุชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นกรณีที่ข้อมูลที่ให้ไปในเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ครบถ้วนมันไม่ชัดเจนเจ้าหน้าที่เขาต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือให้ส่งข้อมูลเพิ่มเขาจะได้ติดต่อกลับไปได้แต่คราวนี้มาประเด็นที่ถาม
อืม ค่ะ
ว่าเอ๊ะถ้าบอกชื่อและบางเรื่องเนี่ย
อืม
ถ้าเราร้องไปแล้วเนี่ย ผู้ถูกร้องเขารู้ว่าใครเป็นคนร้องเราจะไม่ปลอดภัย
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับถ้ากรณีผู้ร้องเนี่ย เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยเนี่ยให้ระบุไป ในการร้องเรียนเลยนะครับว่าให้ปกปิดชื่อผู้ร้องไว้เป็นความลับ
อืม
ในขั้นตอนการแสวงหาข้อเท็จจริงก็คือในขั้นตอนการให้ผู้ถูกร้องเข้าชี้แจงให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องชี้แจงเนี่ย เราจะไม่บอกไปว่าใครเป็นคนร้องเขาจะไม่ทราบเพราะฉะนั้นท่านจะปลอดภัยอันนี้เป็นกำหนดไว้ในกฎหมายของผู้ตรวจการแผ่นดินเลยนะว่าต้อง
อืม อืม
ปกปิด ความลับของผู้ร้องไว้เป็นความลับ
ค่ะ
อันนี้ให้ความมั่นใจได้
เออ
นะครับอันนี้
โอ้โฮได้ฟังแบบนี้เนี่ยหนูเชื่อว่าประชาชนคนที่เขามีความเดือดร้อนและเขาเองมีความเชื่อมั่นศรัทธา
ครับ
นะคะในผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นอืม
มั่นใจได้ในเรื่องการปกปิดข้อมูล
ค่ะ
กรณีที่เกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัยเนี่ย ผู้ถูกร้องผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการแสวงหานี่จะไม่ทราบว่าเรื่องนี้ใครเป็นผู้ร้อง
อืมค่ะ นะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะนะท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นอย่างสูงเลยนะคะใครที่อาจจะไม่เคยได้ทราบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่มีอำนาจอะไรวันนี้ได้เห็นทราบชัดเจนแล้วว่าท่านเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างขั้นตอนกระบวนการที่เราจะมาขอใช้บริการต้องทำอย่างไรและที่สำคัญสิ่งที่ท่านได้เล่ามาทั้งหมดสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราว่าผู้ตรวจการแผ่นดินจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะของรายการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนนะคะเราจะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกเมื่อไหร่อย่าลืมติดตามกันนะคะส่วนวันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขหมดหน้าที่แล้วต้องลาคุณผู้ชมไปนะคะพร้อมกับท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ